รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย ครั้งแรกกับกระจกนิรภัยกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า คอมมี่ ป้องกันอันตรายได้ทั้งมือถือและตัวคุณ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดี
นี่คือ
ค่ะ
ครับ
DigiLife ครับ ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายนะครับ เรามาพบกันแบบนี้นะครับ ทุกคืนวันเสาร์เที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี ครับ วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับผมอูแอสปินนาย
อิง at อิงฮาร์ดค่ะ
แก่แอดณัฐพัฒน์ครับ
ตลอดครึ่งชั่วโมงของรายการเรานะครับ ใครที่มี Twitter ครับ ส่งมาพูดคุยกับเรานะครับ ที่ แอท ดิจิไลฟ์ ที วี ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ ที วี ค่ะ
ช่วงแรกของรายการนะครับ แน่นอนเลยครับ รอบสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ มีเรื่องราวเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นน่าสนใจมากมายเลยครับ ไปติดตามกันในช่วง DigiLife Update ครับสนับสนุนโดย เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced ผ่านพ้นไปอย่างสวยงามครับ กับการแข่งขันหมากล้อมนัดประวัติศาสตร์ระหว่างลีเซดอลนักเล่นหมากล้อมดีกรีแชมป์โลกจากเกาหลีใต้ กับสุดยอดโปรแกรมคอมพิวเตอร์ภายใต้โปรเจกต์ Google DeepMind ที่ออกแบบมาให้มีความฉลาดทัดเทียมกับมนุษย์ในชื่อ AlphaGo โดยผลการแข่งขัน ห้ากระดานนั้น AlphaGo สามารถเอาชนะลีเซดอลไปได้ สี่ต่อหนึ่ง กระดาน นับว่าเป็นชัยชนะของปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่สามารถเรียนรู้การเล่นโกะแข่งกับมนุษย์ จากมนุษย์ธรรมดาที่เล่นทั่วไป จนไปถึงเอาชนะมนุษย์ระดับดีกรีแชมป์โลกได้ แม้ผู้สร้าง AlphaGo เองจะไม่ได้เล่นเก่งกว่าเจ้า AlphaGo ก็ตาม แต่ที่ AlphaGo เล่นได้เก่งมากจนน่ากลัวนั้น โปรแกรมเมอร์ได้สร้างให้คอมพิวเตอร์สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเอง จนทำให้โปรแกรมเก่งกว่าคนที่สร้างบนหลักการของ Machine Learning การแข่งขันโกะครั้งนี้มีเงินรางวัลสูงถึง หนึ่ง ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทางทีมผู้สร้าง AlphaGo ประกาศไว้ว่าหากสามารถเอาชนะได้จะบริจาคเงินทั้งหมดให้กับองค์กรการกุศล และจากการแข่งขันหมากล้อมหรือโกะครั้งประวัติศาสตร์นี้ทำให้คนทั้งโลกได้เห็นความสามารถการเดินหมากโดยใช้กระบวนการวิเคราะห์ของ AlphaGo ด้วย ค่ำคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ แฟนๆ Apple ทั่วโลกเตรียมจับตาการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่อีกครั้ง ซึ่งมีข่าวลือหนาหูว่า Apple กำลังจะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่ในชื่อ iPhone เอส อี ที่จะเป็น iPhone ไซส์เล็ก ขนาดหน้าจอ สี่ นิ้ว แต่จะจัดเต็มด้วยสเปคสุดแรง และกล้องที่มีความคมชัดสูง เจาะกลุ่มตลาดกว้างขึ้นในราคาที่ถูกกว่า iPhone หก เอส ในปัจจุบัน Apple ร่อนหมายเชิญให้สื่อมวลชนเข้าร่วมการแถลงข่าวเปิดตัวในวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนี้ ที่สำนักงานใหญ่ของ Apple ในเมืองคูเปอร์ติโน ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยระบุข้อความในบัตรเชิญว่า Let us loop you in ที่นอกเหนือจะเปิดตัว iPhone รุ่นใหม่แล้ว ยังมีการคาดเดาว่า Apple อาจจะเปิดตัว iPad รุ่นใหม่ในงานนี้ด้วย แฟนๆ Apple สามารถติดตามงานเปิดตัวครั้งนี้ได้อย่างใกล้ชิดทางเพจ DigiLife TV ของเราครับ ดี แท็ก เปิดให้บริการ Wi-Fi Calling หรือ วี โอ Wi-Fi เป็นรายแรกในไทย โดยสมาร์ทโฟนที่รองรับจะสามารถโทรเข้าออกผ่านสัญญาณ Wi-Fi แทนสัญญาณมือถือได้ ข้อดีของ Wi-Fi Calling คือสามารถโทรได้แม้อยู่ในจุดอับสัญญาณมือถือ หรือถ้าไปต่างประเทศก็สามารถแปลง Wi-Fi Hotspot ทั้งหมดให้กลายเป็นสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้โดยไม่ต้องผ่านการโรมมิ่ง ส่วนค่าบริการจะคิดหักจากแพ็กเกจค่าโทรเดิมเหมือนการโทรศัพท์แบบปกติ ดี แท็ก ระบุว่าเป็นโอเปอเรเตอร์ลำดับที่ ห้า ของโลกที่เปิดตัวบริการนี้ และถือเป็นรายแรกในไทยอีกด้วย ตอนนี้สมาร์ทโฟนที่รองรับมีอยู่ สอง รุ่น คือ Samsung Galaxy เอส หก และ Samsung Galaxy เอส หก Edge ส่วนรุ่นอื่นๆก็จะตามมาในอนาคต บริการนี้เปิดตัวให้ใช้อย่างเป็นทางการแล้ว เอ ไอ เอส โล่งใจหลังศาลปกครองกลาง ได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวให้ เอ ไอ เอส ยังคงให้บริการต่อไปได้อีก สามสิบ วัน ซึ่งจะส่งผลให้ลูกค้าจำนวน สี่แสน รายที่ยังคงใช้บริการ สอง จี อยู่บนคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ สามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่องไปอีกระยะหนึ่ง จนกว่าจะถึงกำหนดซิมดับ ในคืนวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ช่วงนี้ลูกค้า เอ ไอ เอส สอง จี เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ยังมีเวลาที่จะไปขอรับซิมใหม่ หรือปรับแพ็กเกจมาใช้บริการ สาม จี สี่ จี รวมถึงรับมือถือเครื่องใหม่ได้ฟรีตามเงื่อนไขการให้บริการของ เอ ไอ เอส ณ จุดให้บริการทั่วประเทศครับ กรมการขนส่งทางบกมีคำสั่งยุติการให้บริการ Grab Bike บริการเรียกรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างผ่านแอปพลิเคชัน Grab โดยประเด็นที่กรมการขนส่งทางบกชี้แจง คือ Grab Bike ขัดต่อกฎหมายได้แก่ ประเด็นเรื่องป้ายทะเบียนรถที่ Grab Bike ใช้รถจักรยานยนต์ส่วนบุคคลในการให้บริการ แทนที่จะเป็นป้ายเหลืองตามที่กฎหมายกำหนด ผู้ขับขี่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะ ไม่มีข้อมูลผู้ขับขี่ในศูนย์ข้อมูลผู้ขับขี่รถสาธารณะ และไม่ได้วิ่งอยู่ในเส้นทางหรือท้องที่ที่ได้รับอนุญาต รวมถึงไม่ได้เป็นกลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์สาธารณะที่ได้รับการจัดระเบียบจากคสช.โดยหลังจากนี้กรมการขนส่งทางบกจะดำเนินการเทียบปรับสูงสุดให้กับผู้ขับขี่ Grab Bike ทุกราย ในกรณีที่ยังมีการรับส่งผู้โดยสารตามปกติ และจะประสานงานไปยังกระทรวง ไอ ซี ที กรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์ และกรมสรรพสามิตกระทรวงการคลัง เพื่อดำเนินการตรวจสอบตามกฎหมายทุกขั้นตอน
นั่นคืออัปเดตวันนี้ของ DigiLife นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับ ช่วงหน้านะครับ เรามี gadget เจ๋งๆ ที่เราค้างไว้อาทิตย์ที่แล้ว
ค่ะ
Apple ที วี นั่นเอง
ค่ะ
เรายังรีวิวกันไม่จบนะครับกำลังสนุกกันอยู่เลย
ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยวดูครับว่าความสุขที่เราค้างไว้อยู่เนี่ยฮะมีอะไรบ้างครับ
ครับ
แต่ตอนนี้พักกันสักครู่ก่อนครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
ก้าวสู่โลกใหม่ ประสบการณ์ใหม่กับความเร็วใหม่ ที่ทำให้ชีวิตคุณไม่หยุดแค่คำว่าที่สุด พร้อมแล้ววันนี้ สี่สิบสอง จังหวัด และจะครอบคลุมทั่วประเทศภายในพฤษภาคมนี้ เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ช่วงนี้ครับเราค้างจากสัปดาห์ที่แล้วมาอยู่ข้างๆเรา จอใหญ่บึ้มอันนี้นะ
อืม
ค่ะ
ครับกับ Apple ที วี รุ่นใหม่ สัปดาห์ที่แล้วยังรีวิวกันไว้ไม่จบนะครับ มาต่อกันที่สัปดาห์นี้ในช่วง DigiLife Gadget ครับ
ก็ gadget นะครับ วันนี้ Apple ที วี ภาคต่อนั่นเอง
ครับ
ค่ะ
อย่างที่เรารู้กันนะครับว่า Apple ที วี เนี่ยสามารถที่จะดูหนังได้นะครับ แล้วก็เข้าไปดูพวกหนังที่เราเราซื้อไว้อะไรอย่างเงี้ยตาม แต่สิ่งที่น่าจะเป็นจุดเปลี่ยนมากของ
ตอน
Apple ที วี เวอร์ชันนี้นะครับ ก็คือตัวแอปนั่นเอง เพราะมันมี App Store อยู่ใน Apple ที วี ด้วย
ลงแอปได้แล้วอ่
ใช
ใช่
่
า
นะฮะซึ่งเมื่อพอเราเข้าไปใน App Store นะครับ จะมีแอปมากมายให้คุณเลือกโหลดเพียบนะฮะ
ต้องบอกว่า App Store ที่อยู่ในนี้เป็น App Store คนละ Store กันกับที่อยู่ใน iPhone กับ iPad นะครับ
iPhone iPad ค่ะ
ก็คือแอปที่อยู่ในนั้นอาจจะไม่อยู่ในนี้ก็ได้ หรือแอปที่อยู่ในนี้ก็ไม่ได้อยู่ในนั้น
ใช่
เพราะว่าอันนี้ออกแบบมาสำหรับเล่นกับทีวีโดยเฉพาะอ่า
ค่ะ
ใช่นะครับ ก็จะมีเนี่ยครับ มีพวกฟรีแอปอย่างเช่น Netflix
ครับ
นะฮะ YouTube อะไรต่างๆมากมาย หรือพวกคนใช้เยอะ หรือพวกเกม ก็จะมีเกมเยอะมากมายให้โหลดด้วยนะครับ
ค่ะ
เกมที่ว่านี้ก็คือเล่นเกมกับทีวี
เล่นเกมกับทีวีเลยนะครับ
อ่า
ทีนี้บางคนบอกว่าเกมบางเกมก็เห็นเคยเห็นเล่นบนอยู่บนมือถือนี่นา
อืม
ฮะ
แล้วพออยู่บนทีวีเป็นไง
ค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูกันนะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยกลับไปนิดนึงก่อน ผมกลับมาที่เมนูก่อนนิดนึงนะครับปึ๊บ ถ้าเกิดว่าเรากลับมาดูแอปเนี่ยพื้นฐานเนี่ยเอาง่ายๆอย่าง Netflix อย่างเงี้ยนะฮะก็คือสามารถปกติเรารู้จัก
ครับ
Netflix กันอยู่แล้ว พอเราเข้า Netflix ไปปุ๊บเนี่ยนะฮะข้างในก็จะมีปุ๊บนี่เลยนี่คือของผมเอง ก็สามารถเลือกดูหนังได้
ค่ะ
แบบเดียวกับที่เราดูในมือถือแบบเดียวกับที่เราดูในบรรดาคอมพิวเตอร์ต่างๆไอ้เขาเรียกกันเองหมด
ครับ account เดียวกันทุกอย่าง ใครที่มี Netflix อยู่เนี่ย แล้วก็ไปดูซีรีส์หรือว่าไปดูหนังอะไรค้างไว้อะครับ ก็คือดูเรื่องนี้ค้างไว้ถึงนาทีที่แบบ สี่สิบ อะไรอย่างเงี้ย แล้วใช้ account เดียวกันมาดูต่อบนนี้เนี่ย มันต่อให้เลย
โอ้โ
มันรู้
ใช่
ฮ
ว่าเราดูหนังเรื่องนี้ถึงตรงไหนแล้ว
ค่ะ
ซึ่งอันนี้
บางทีกำลังแบบนั่งรถไฟฟ้ากลับบ้านใช่ไหมแล้วก็ดูดูค้างไว้พอถึงบ้านทุกอย่างดูจอใหญ่ละสวิตช์เข้ามาปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าที่เราดูค้างไว้เนี่ยถึงตรงไหนต่อได้เลย
นาทีเท่าไร
อันนี้คือหนึ่งใน
อ่า
อา
แอปที่บอกว่าต้องโหลดเลยนะฮะถ้าเกิดว่าคนมี Apple ที
ใช่ครับ
วี จะจะโหลดจะชอบแอปนี้มากเพราะว่ายิ่งยิ่งมี
อ่า
Account Netflix ตรงนี้เนี่ยยิ่งดูได้เลยนะครับ
ครับ
TED อันนี้มีอะไรมากก็คือ TED Talk ผมมานี่ดีกว่าแอปเรื่องของเกม
ครับ
นี่
นี่คือเกม Asphalt
แข่งรถเกมแข่งรถ
ภาคแปด นะฮะผมให้คุณดูนิดหนึ่งคือปกติเวลาการแข่งแข่งรถเนี่ยนะครับก็คือเล่นเกมปกตินะฮะปึ๊บทีนี้เนี่ยหลายคนถามบอกว่าแล้วเรา control ยังไงจริงๆความ control คืออย่างนี้ฮะนี่คือนี่คือรีโมทคอนโทรลของคุณครับ
รีโมท Apple ที วี จะแปลงเป็นจอยเกม
โอ้โ
ใช่
นี่
ฮ
ครับก็คือการที่ผมเอียงซ้ายเอียงขวาเนี่ยก็คือการ control รถแล้ว
ใช่เมื่อกี้พังไปสองคันแล้วครับ
ปึ้งนะฮะแล้วก็มีการใช้พวก
โอ้โฮ สุดยอด ระวังค่ะ
control ต่างเนี่ยคือในเกมก็คือสามารถเป็นรีเป็นแบบใช่
นี่ ชนเสาครับ
อ
ได้เป็นต้น
เสากระเด็นนะครับ
ืม
นี้เป็นต้นนะฮะ
โอ้โฮ รีโมตนี่เจ๋งกว่ารุ่นที่แล้วเยอะมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ถ้าเกิดว่าผมอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยหลายคนจะนึกถึงเกม Wii
ครับ
เพราะว่า
อา
รีโมทมันกลายเป็นกลายเป็น control เกมไปในตัวใช่ไหมฮะ
อ่า
นอกจากนี้ถ้าเกิดว่าใครสมมติแบบชวนเพื่อนมาบ้านแล้วบอกว่าเอ้ยแล้วอยากเพื่อนเล่นด้วยอ่ะมันมีรีโมทอันเดียวใช้
อ่า
iPhone
เป็นรีโมทได้เลยด้วย
เป็นรีโมทได้ด้วยไปเครื่องเกมได้ด้วยไปจอยสติ๊กได้ด้วย
ก็คือ
ค่ะ
นะครับ
เหมือนกันคือเอามาเอียงได้เลยเอามาเอียงเล่นเล่นเกมนี้ได้
ใช่ นะครับนี่คือตัวอย่างของการใช้เกมเกม Asphalt เป็นเกมแข่งรถนั่นเองนะครับซึ่งกราฟิกต่างๆเนี่ยเขาก็การันตีว่าเป็นกราฟิกระดับที่เหมือนกับตัวตัวของ iPad หรือของ iPhone ซึ่ง
ค่ะ
ครับ
ก็เป็นกราฟิกระดับเดสก์ท็อปได้ด้วย
แต่ว่ามาอยู่บนจอใหญ่สะใจ
นะครับ
สะใจมาก
เสียงดังกระหึ่ม
ใช่
ค่ะ
อ่า
แล้วจะมีเกมอีกเยอะมากด้วยแต่ทีนี้มันก็จะมีแอปเก๋ๆอย่างเช่นอันนี้
ชอบ มาก
Pocket Yoga
ครับ
เป็นแอปเล่นโยคะครับ
บางคนก็ชอบแบบดูเปิดแผ่นอะไรนะออกกำลังกายหน้าทีวีอ่ะ
อ่า ใช่
อ่า
ค่ะ
ทีนี้ไม่ต้องครับเพราะว่าแอป Pocket Yoga นี่ทำให้คุณสามารถที่จะฝึกโยคะได้
ฮะ
เช่นท่า Ocean เป็นต้นนะครับเขาจะบอกนะครับเริ่มต้นมานี้ปุ๊บเล่นกี่นาทีว่าไปเซตตั้ง
นี่
ครับ
ตั้ง setting นะครับจะเล่นแบบเอา Advanced Beginner อะไรก็ว่าไปสมมติเอา Beginner ก่อนแล้วกันเพราะเราก็ไม่ค่อยได้เล่นนะฮะ
ค่ะ
สมมติเราเริ่มฝึกปุ๊บก็เนี่ยก็มีอย่างนี้ปุ๊บให้ดูเลยฮะ
โอ้โฮ
เราก็ปูเสื่อเนี่ยเลยครับหน้าทีวีแล้วเราก็ทำตามเลยนะครับอ่า
ปึ๊บอย่างนี้นะฮะทำตามเลยครับแล้วก็มันจะมีขั้นตอนนะครับถ้าเกิดผ่านไปกี่นาทีปุ๊บเราก็จะ
น่ารักมาก
อ่าเอียงอ่า
เริ่มแบบว่าเปลี่ยนท่าอะไรเงี้ยไปจริงๆมีเสียงด้วยบรรยายด้วยนะฮะก็สามารถที่จะมีแบบเปิดไปด้วยแล้วก็นั่งอ่านทำตามไปเลยครับแล้วก็
ค่ะ
อ่า
มีเพลงมันเยอะบรรเลงมาไป
คือมันสะดวกกว่าไปเปิดยูทูบแล้วก็เล่นตามมาก
อันนี้ผมว่ามาให้ดูเนี่ยผมก็แชร์ชีวิตผมแล้วจริงๆผมก็บ้าไปผมก็นั่งเปิดไอ้นี่
ๆอะ
แล้วมันก็ interact ได้
พี่เล่นโยคะด้วยเหรอคะ?
มัน interact กับรีโมทได้เลย
นานๆที
คือคือถ้าเกิดมันเป็นมันเป็นคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็ต้องยาวไปถ้าเกิดเราจะหยุดก็ต้องแบบต้องต้องไปกดหยุด
ใช
อ่า
่
อันนี้ก็คือแบบเราเรา interact กับมันได้ก็คือจบผ่านอ่าผ่าน่ท่านี้เป็นอะไรต่อไปได้
Real time ใช ค่ะ
ทีนี้อันนี้คือกรณีถ้าเกิดว่าหาแอปที่แบบว่าต่อทีวีแล้วก็นั่งดูใช่ไหมฮะ
ฮะ
มันมีอีกแบบหนึ่งครับคือแอปที่ออกกำลังกายไปด้วยแล้วให้เราถือรีโมทไปด้วยครับ
อ่า
อันนี้คือเช่น Track My Fitness นะฮะ Track My Fitness นะครับคอนเซ็ปต์ง่ายมากคือเป็นแอปออกกำลังกายนั่นแหละคุณจะเป็น Fat Burner คุณจะ
แล้วก็มีเขียนแบบว่าแต่ละท่าแต่ละชุดเนี่ยต้องใช้อุปกรณ์อะไรอย่างบางอันก็จะแบบว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ค่ะ
ก็ได้
อ่าอะไรอย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมฮะสมมติเอา Fat Burner ก่อนนะครับปุ๊บ Dynamic Warm Up อย่างนี้นะฮะเขาจะให้แบบว่าเราถือไอ้นี้ไว้ในมือนะครับจากนั้นปุ๊บเขาก็จะเริ่มแบบอ่าจริงๆต้องโหลดคอนเทนต์นิดนึงแต่ว่าระหว่างที่โหลดคอนเทนต์เนี่ยนะฮะมันก็จะทำให้การการการที่เราขยับมือตามเนี้ยแล้วถือรีโมทไปด้วยนะฮะ
ครับ ครับ
มันก็จะเป็นการ track ด้วยอย่างเช่นอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
อ่าเนี่ยพอ่เขาขยับ
นี ว่าเราทำตามเขาจริงๆหรือเปล่า
อ่าเนี่ยคือถ้าเกิดผมขยับมือตามเนี้ยปุ๊บอย่างเงี้ยนะครับ
มันก็จะมีนับ
อ่า
อ่ามีนับว่าเราผ่านไปแล้วเท่าไหร่กี่
เนี่ย
อ๋อ
ใช่อย่างเงี้ย
ครั้งอ่า
เป็นการป้องกันเราขี้โกงนะคะ
ใช่ครับซึ่งจริงๆขี้โกงได้ครับคือทำอย่างนี้ไป แต่อย่าทำอย่างนั้นทำไมเราคุณออกกำลังกายขนาดนี้เลยนี่ใช่ไหมฮะ
<laughs> นี่แต่ก็ทำตามไง
อ่าใช่ไหมฮะ
มันก็ดีกว่าเปิดดูวิดีโอเปล่าๆเฉย
นี่เป็นต้นสมัยก่อนมา
ในแบบ
ๆอ่า
อันนี้ไอ้พวกทียี่ห้าอะไรผมบอกไม่ต้องแล้วครับเนี่ยฮะ
หมดยุคแล้วค่ะ
คุณ คุณเปิดไอ้นี่ไปนะครับแล้วคุณก็นี่แล้วก็นี่เราจะเริ่มมาอ่าปิด
อันนี้มีพรีวิวท่าต่อไปให้ดู
อันนี้อะไร
ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่าต่อไปเป็นอย่างนี้นะ
เอ
อ่า
อ่า
เป็นต้น ผมผมชอบมันนะคือผมรู้สึกบอกว่าไอเดียมันดีอ่ะแล้วคือแบบแม่บ้านก็คือแบบเนี่ยเปิดแล้วทำตามอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อ่า
ใช่ ไม่ต้องเสียเวลาไปฟิตเนสเลย
อะไรอย่างเงี้ยคือ
แล้ว
นะคะ
คือเขา
ก็มีบอกหมดครับเนี่ยคุณแก่ burn ไปแล้วหนึ่งแคลอรี่ตอนนี้
โอ้โฮ เยอะมากเลยค่ะ
อะไรอย่างงี้นะฮะ
เพราะว่ารู้ว่าคุณโกงอยู่
แต่แต่ก็ไอ้ว่านี่คือให้ดูตัวอย่างว่ามันมีแอปเจ๋งๆมากๆอยู่อยู่อยู่เยอะมาก
ค่ะ
ฮะ
แล้วก็ต้องบอกเป็นการปฏิวัติของการใช้รีโมท
อืม
ต้องบอกเรื่องนี้เรื่องนี้พูดจริงนะฮะคือ Apple ที วี รุ่นใหม่เนี่ยนะครับคือการปฏิวัติรีโมททีวีเลยนะ
ค่ะ
ฮะ
อืมเพราะว่ามันทำให้รีโมทในมือคุณเนี่ยกลายเป็นอะไรก็ไม่รู้
ต้องจอยเกมก็ได้
ผมว่าคอนเซ็ปต์ของการเอาเอาแอปมาอยู่ในนี้ก็คือมันสามารถดาวน์โหลดแอปอะไรเพิ่มได้เนี่ยมันมันเหมือนกับเพิ่ม potential ให้มันเยอะเพราะว่าณวันนี้มันอาจจะแอปไม่ได้เยอะมากแต่ว่าต่อไปมันก็คงจะเก่งขึ้นเรื่อยๆมีนักพัฒนาทำอะไรแปลกๆออกมาให้เราเล่น
ใช่ อืม
อ่าต่อไปอาจจะไม่ได้หยุดแค่นี้ไม่ได้หยุดแค่แบบเกมหรือออกกำลังกายแต่ว่ามันก็คง
นะครับผม
ค่ะ
แบบไปได้อีกไกลเลย
เนี่ยแล้วก็จะมีนี่นะ
ใช่
Guitar Hero
ฮะ
อันนี้ก็เนี่ยออกมาถ้าใครใครชอบเล่นเกม Guitar Hero ก็นี่ครับมีเวอร์ชันของอ่าของตัว Apple ที วี ด้วยนะครับ
ท้าทายมาก
อืม
เกมมีอีกเยอะมากมายผมชอบมากแล้วก็มีพวกแบบเนี่ยฮะ Get Shape คือพวกแอปออกกำลังกายเยอะ
ครับ
ค่ะ
มาก
คือเหมือนกับมาเน้นเลยเหมือนกับหลายๆคนเนี่ยใช้ทีวีเพื่อการออกกำลังกายไง
อืม อืมเดี๋ยวนี้มันเป็น trend แล้วด้วยแหละ
อ่าก็ทำมาเน้นโดยเฉพาะ
ทุกคนก็ดูแลสุขภาพนะคะ
อ่า
ก็นี่แหละครับนี่ก็คือฟีเจอร์คร่าวๆของ Apple ที วี
ค่ะ
Third Generation
รุ่นใหม่ หลายๆคนเห็นราคาแล้วตกใจไง ก็ต้องเอามาให้ดูว่ามันทำอะไรได้เยอะอ่า
มันทำอะไรได้บ้าง
คือบางคน
ทำได้เยอะกว่าเดิม
มันไม่ได้แค่ดูหนังฮะมันเปลี่ยนวิธีการใช้ทีวีของคุณไปเลย
ฮะ อืม
ค่ะ
แล้วผมบอกว่าช่วงแรกที่ผมได้มาเนี่ยคือผมเลิกใช้ทีวีอื่นเลยอะคือเอาไอ้เนี่ยพอแล้วเล่นเพลินสนุกทุกวัน
คือไม่ต้องถามกันเลยว่า
อืม
อืม
ดูทีวีช่องไหนอ่ะเพราะว่าเราอยู่ที่เนี้ยอยู่ที่กล่องเนี้ยมัน
อืม
ค่ะ
แบบโหมันไปได้เยอะเลยมันลงแอป
ใช
ใช่
่
ซื้อแอปเพิ่มอะไรก็เอามาจัดการลงในนี้
หนังก็ค่อนข้างอัปเดตตลอดนะคะ
ใช่ครับของ Apple ก็ค่อนข้างแม่นอยู่แล้วนะครับอ่ะย้ำอีกครับครับก็คือ Apple ที วี รุ่นใหม่มีสองรุ่นนะครับรุ่น
ครับ
สามสิบสองกิกะไบต์นะครับ แปดพันห้าร้อย บาท แล้วก็รุ่น
อ่ะ
หกสิบสี่กิกะไบต์ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท
มีขายตาม iStudio หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับที่ apple dot com slash th นั่นเอง
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับผมนี่คือ DigiLife Gadget นะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดียวครับช่วงหน้ามาดาวน์โหลดแอปพร้อมกันในช่วง App Focus ครับ
ยุคโซเชียลใครๆ ก็ติดแฮชแท็กร้องไห้หนักมาก จะวัยรุ่น วัยทำงาน ไปยันรุ่นคุณพ่อคุณแม่ ติดมือถือหนักขนาดนี้จะไม่ปวดตาจนร้องไห้หนักมากได้ไง ให้ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส Blue Light Cut ช่วยถนอมสายตาคุณ ด้วยเทคโนโลยีกรองแสงสีฟ้าที่เป็นอันตราย ติดโฟกัสแล้วชีวิตดีดีๆรู้ยัง
ก้าวสู่โลกใหม่ ประสบการณ์ใหม่กับความเร็วใหม่ ที่ทำให้ชีวิตคุณไม่หยุดแค่คำว่าที่สุด พร้อมแล้ววันนี้ สี่สิบสอง จังหวัด และจะครอบคลุมทั่วประเทศภายในพฤษภาคมนี้ เอ ไอ เอส สี่ จี Advanced สี่ จี ที่เร็วที่สุดจาก เอ ไอ เอส
กลับเข้าสู่รายการ DigiLife ครับ ช่วงนี้ครับ คุณผู้ชมที่มีสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตนะครับหยิบขึ้นมารอเลยครับ เราแนะนำแอป แล้วคุณผู้ชมกดดาวน์โหลดไปพร้อมกันครับ นี่คือช่วง App
แอป
App
Focus
โฟกัส
Focus
สนับสนุนโดย ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต
แอปโฟกัสแอปแรกนะครับ เราพูดถึงเรื่องของ sneaker กันนิดหนึ่งรองเท้าผ้าใบนี่นะฮะ
ครับ
ค่ะ
พอดีตั้งแต่เดือนที่แล้วได้เห็นว่ามีหลายคน
ไปพังร้านกัน
ไปพังร้านกันไปต่อแถวกันเป็นข้ามวันข้ามคืนกันอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ ครับผม
ทีนี้ผมว่าหลายคนเองก็รู้สึกบอกว่าเอ้ยมันมีรองเท้า น่าสนใจขนาดนั้นเลยเหรอนะครับเราเลยหาแอปนี้มาให้ครับแอปชื่อ
ฮะ
Goat นะครับหรือแปลว่าแพะอะไรนะฮะนะครับแอปนี้นะครับไม่มีอะไรมากครับมันคือเข้าไปปุ๊บมันจะเข้าไปสู่แหล่งการดูรองเท้า
ครับ
sneaker สวยๆที่มีคนขายอยู่
อ่า ครับ
นะฮะก็มีทั้งผู้ประกาศขายและคนซื้อเนี่ยแหละฮะ
อืม
อ่า
ก็จะมีรูปสินค้ามากมายนะครับมี Air Jordan มี Adidas รุ่นไหนก็ดูกันไป
มีรุ่นใหม่ๆด้วยนะรุ่นที่เขาไปแย่งกันเนี่ยมี
ก็
มีรุ่นที่ตามหาซื้อยากก็
Yeezy มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าหา
มี
อ่า
ซื้อยากที่เป็น
ค่ะ
limitation ก็มีฮะแต่ราคาก็จะสูงมากนะครับ
ใช
ครับ
่
ถูกเข้าไปปุ๊บเสร็จแล้วก็ดูเลยครับว่ามันตรงรุ่นที่คุณมีไหมเอ้ยมันตรงกับไซส์ไหมถ้าตรงปุ๊บขอซื้อได้ไหมจะมีตั้งแต่ซื้อใหม่หรือซื้อมือสองก็ได้เอามีให้เลือกอีกนะครับถ้าเกิดว่าถ้าเขาเลือกมือสองปุ๊บก็จะบอกว่ามีใครประกาศขายบ้าง
อ่า ครับ อืมมีไซส์ไหนบ้างว่าไป
อืม
ใช่แล้วก็มีถ่ายรูปให้ดูกดปุ๊บดีลกันได้เลยแต่ต้องบอกนิดนึงครับว่าด้วยความที่แอปนี้เป็นการใช้งานกับคนทั้งโลกเพราะฉะนั้นคือก็ต้องซื้อก็คุยภาษาอังกฤษกันนะฮะไม่ใช่แอปของคนไทยแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคนรักแล้วก็อยากสะสมรองเท้าผ้าใบนะครับรองเท้าเนี่ย
อ่า ฮะ ฮะ
sneaker ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับโหลดไว้แล้วก็ลองจะได้สะสม
ก็มีแต่กลุ่มแฟนในนั้นเลยจริงๆ
ใช่จริงๆครับ
อืม
ครับ
ตัวจริงนั่นเลยนะฮะอืม
ค่ะมาที่อีกแอปหนึ่งบ้างนะคะอันนี้เป็นเกมนะคะ แต่ว่าจะบอกว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่ายเล่นเพลินมากๆ แต่ว่าคือเล่นแล้วสนุกอะรู้สึกว่ามันเป็นการฝึกความอดทน
อืม
ฝึกสมาธิแล้วก็ท้าทายมากๆนะคะ กับชื่อว่า Slide the Shakes นั่นเองนะคะ Shakes มี S ด้วยนะคะ แอปนี้ก็คือจริงๆหน้าตาของมันก็คือคอนเซ็ปต์ง่ายๆก็คือมีน้ำปั่น
อืม
เป็นหนึ่งแก้ว แล้วก็อยู่บนโต๊ะ แต่ว่าโต๊ะของคุณเนี่ยถ้าผ่านเลเวลหนึ่งไปเนี่ยโต๊ะมันจะเปลี่ยนรูปทรงไปเรื่อยๆ คือ
ฮะ
อืม
โต๊ะปกติจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ บางครั้งเนี่ยมันก็จะสไลด์ลงเป็นคลื่นหรือว่า
อ่าเอียงเอียง
ใช่เอียงนะคะ หรือว่ามันจะมีความหนืดความฝืดที่มันแตกต่างกัน แล้วคือวิธีการเล่นเราก็แค่สไลด์นิ้วของเราไปทางซ้ายปึ๊บอย่างนี้แล้วเราก็สามารถกดชาร์จความเร็วของน้ำปั่น
อ่า
เพื่อให้น้ำมันวิ่งไปเลยเหรอ
ใช่เพื่อให้น้ำวิ่งไปถ้าคุณชาร์จเร็วไปก็คือมันก็จะกระโดดข้ามไปก็คือหกเล่นใหม่หมดอืมก็คือ
อ่า
อืม
คุณต้องชาร์จให้พอดีนะคะ ให้ไปลงตรงช่องสีฟ้าหรือว่าสีเขียวมันจะมีแสงกำหนดเอาไว้ที่โต๊ะ
อืม
อืมซึ่งคือตอนเล่นแรกๆก็คือง่ายมากตอนนี้อยู่เลเวลเจ็ดแล้วก็ไม่ผ่านสักทีนะคะก็คือถือว่าเป็นเกมที่เล่นมันเพลินแล้วก็แบบท้าทายแล้วก็ถ้าคุณผ่านเลเวลเนี่ยเครื่องดื่มของคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า
มันจะมีแบบว่าเป็นแบบสตรอเบอรี่โซดาหรืออะไรเงี้ยอ่า
อืม
ผม
ก็มีลูกเล่นของมัน
หลังๆหลังๆเกมอะที่คิดว่าเกมแบบเนี้ยคืออย่าทำอะไรเยอะอย่าแบบกราฟิกเยอะ
ค่ะ
simple simple เนี่ยแหละคอนเซปต์
ๆเอานิ้วลากนิ้วเดียวพอจบอะไรเงี้ยไม่ต้องคิด
แล้วก็ยาก
ใช่
อะไรเยอะ
ขึ้นเรื่อยๆแต่ละเลเวลนะ
ใช่แต่มันยากขึ้นเรื่อยๆจริงๆนะคะ ก็ไปดาวน์โหลดกันได้แอปนี้ดาวน์โหลดฟรีนะคะ
อ่า
กับ Slide the Shakes ค่ะ
ครับผมแอปต่อมานะครับชื่อว่า Giant Square Pro
อืม
นะครับแอปนี้เนี่ยมีไว้สำหรับคนที่เล่นโซเชียลมีเดียหลากหลายแพลตฟอร์มไม่ว่าจะเป็น
Facebook
Facebook
Instagram
Instagram Twitter อะไรเงี้ยนะครับสังเกตว่า
Instagram
Facebook เนี่ยมีรูปให้เราเปลี่ยนเยอะเลยนะครับก็คือมีรูปโปรไฟล์ของเรา
อ่ะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้กำหนดว่ามันจะต้องเท่าไหร่คูณเท่าไหร่คือแนวตั้งแนวนอนแต่ว่ารูปที่ display จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะ
ครับ
ค่ะ
กับรูปข้างหลังเรียกว่ารูป cover photo ที่เป็นรูปแนวนอนอ่าเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแนวนอนอะไรเงี้ยหลายๆคนมีปัญหาการสร้างรูปตรงเนี้ยไม่รู้จะเอารูปไหนมาทำนะครับเพราะว่าทำแล้วก็ไม่ค่อยสวย
ยาวๆปื้ดๆนะฮะ อืม
ทั้งรูปเนี่ยสวยดี Facebook ก็ไปตัดเหลือแค่นี้
อืม
นะครับเอามาโชว์ได้ไม่สวยงามแอปนี้อาจจะเป็นตัวที่ช่วยนะครับว่า cover photo ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นยังไงทำให้เราเอารูปใน library เราอะมาทาบก่อนได้
อ่
อ่า
อ่ แล้วเขาก็จะตัดมาให้เลยเป็น cover photo พอตัดเสร็จเอารูปเนี้ยอัพขึ้นไปบน Facebook ก็จะเป๊ะๆเลยทีนี้ไม่ต้องรอลุ้นแล้วว่า Facebook จะตัดตรงไหนให้เราอะไร
ใช่
อืมมันน่าสนใจ
อย่างนี้ นะครับ
หรือจะทำแบบว่าเป็น collage ก็ได้ก็คือมีโหมดให้แบบว่าเอาภาพหลายภาพรวมกันก็ได้มี
ค่ะ
นี่
หมดนะฮะ
ตรง cover photo อาจจะแบบเป็นสี่รูปไงตึ๊กตึ๊กตึ๊กใช่ไหมฮะแล้วก็เขาก็
ใช่
อืม
ทำมาให้เลยว่าทั้งหมดเนี่ยรวมกันเป็นรูปเดียว
หรือถ้าเกิด
แล้วก็เอาไปอัพได้เลย
อืม
ใครอินสตาแกรมแล้วแบบว่าเห็นที่แบบว่าเขาอัพแบบเก้ารูปต่อกันแล้วเป็นภาพใหญ่อะจะ
ค่ะ
อ่าเป็นภาพเดียว
ทำยังไง
อ๋อ
เลยอ่า
เออ เออ
เออแนว
ผ่าน
ทำได้ครับ
เลย
อันนี้แหละ
อันนี้ก็ทำให้ได้เหมือนกัน
นะครับก็ไปดาวน์โหลดได้นะครับมี Giant Square ฟรีแล้วก็ Giant Giant Square Pro เนี่ยเสียเงิน
ค่ะ
อ่า
ผมทีนี้มาถึง App of the Week บ้างครับ App of the Week อาทิตย์นี้นะครับขอยกให้กับเกมเลยละกันนะฮะเกมนี้เป็นเกมดังที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่ออยู่แล้ว
ครับ
Assassin's Creed นั่นเองนะครับ Assassin's Creed เนี่ยนะครับมีเป็นภาคล่าสุดนะครับของบนมือถือนี่แหละ
ครับ
ค่ะ
Assassin's Creed อ่า Identity นะครับภาคก่อนๆของ Assassin's Creed เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่าใครเคยเล่นเกมของเวอร์ชันมือถือมาเนี่ยจะเป็นกราฟิกแบบต้องบอกว่ากับแบบกราฟิกแบบเด็กน้อยอะนะฮะ
อ่า
อืม
เกมแบบมันไม่มีมันไม่มีอะไรดูสวยงามมากนะฮะแต่ตอนนี้ครับยกเครื่อง Assassin's Creed นะครับให้อยู่ระดับเรียกว่าเหมือน desktop level คือกราฟิกสามมิติหมุนรอบทิศทางสามสิบองศาเต็มๆแล้วก็
เดี๋ยวนี้แบบมือถือมันแรงขึ้นอ่า
ใช่ ใช้ชิปประมวลผลเต็มรูปแบบนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องเนี่ยน่าสนใจมากก็คือเราก็เล่นเป็นนักฆ่าเองนะฮะแล้วก็ต้องเข้าเมืองเมืองก็เป็นเหมือน
ครับ
Open World เข้าไปเดินตามเมืองต่างตามแล้วก็ปฏิบัติตาม mission ที่วางไว้เช่นลอบสังหารใครหนีหนีทหารให้ทันซ่อนตัวต่างๆซึ่งสมัยก่อนเนี่ยนะครับเกมถ้าเกิด
อืม
Assassin's Creed เนี่ยเล่นแบบสองมิติแต่ตอนนี้คือเล่นสามมิติเต็มรูปแบบเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เป็นชอบเกมแบบแนว
ครับ
Adventure สามร้อยหกสิบองศาแล้วก็เมื่อกี้เราพูดถึงเกมน้องอีที่แบบว่าเป็นเกมแบบ simple อันนี้คือเกมแบบ
ค่ะ
hardcore
อืม
อืม
ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับโหลดได้เลยนะครับราคาอาจจะมีราคานิดนึงคือ สี่จุดเก้าเก้า เหรียญแต่ถ้าบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่เป็นแฟนเกมพวกนี้บอกเลยคุ้มมากสนุก
ก็
อืม
มากๆมาแรง
มาแรงยกให้เป็นแอป of the Week ของสัปดาห์นี้นะครับ นี่คือแอป Focus และนี่คือรายการ
ใช่ครับ
DigiLife ของสัปดาห์นี้ครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามพวกเราได้นะครับ ผ่านทางโซเชียลมีเดีย Twitter แอท DigiLife ที วี ครับ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ให้รายการของเราด้วยนะคะ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ที วี ค่ะ
ดูรายการย้อนหลังครับ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ดิจิไลฟ์ที วี แล้วก็เว็บไซต์ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ดิจิไลฟ์ ดอท ที วี ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายการ DigiLife ให้ชีวิตดิจิทัลเป็นเรื่องง่ายได้ทุกคืนวันเสาร์เวลาเที่ยงคืนตรงที่นี่ช่อง Nation ที วี สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ